สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพบกับผมช่างต๋อย บ้านดอนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่โหมดทำงานตามปกตินะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็จะดูเงียบๆหน่อยนะ ตอนนี้ย้ายอุปกรณ์มาคันนี้นะครับ เตรียมยกลงนะครับ คันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้มาฟังเสียง คันนี้นะครับ เจ้าสแมชจูเนียร์ อ้าว บ่ติด อ๋อ ไม่ได้เสียบสาย หัวนกกระจอก โถ ยังไม่ได้จูนคาบู บ่ได้เฮ็ดงานบ่ อ๋อ มื้อนี้วันอาทิตย์ เฮ็ดหยังมื้อนี้ คืนฮอดนี่มาเฮ็ดหยัง
แต่ว่านะ ยางก็ขอบมันนะ
อ๋อ ยางหน้ามันบ่เรียบ มันบ่ขึ้นขอบบ่ ไอ้กอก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 
ป้าแรงเรียบ
อ๋อเนี่ย ที่มันดังนี่บ่ ไอ้ที่ดังนี่ ไปด้านกลับหลังแล้วมันดังตอกตอกเนี่ย ลูกปืนคอ
ปืนคอ
แม่น เนี่ย
เปลี่ยน
อันมันเปลี่ยน เปลี่ยนไหม 300
เปลี่ยนไหม 300 ที่ไหนเงินมีร้อยเดียวอะ
ว้าย ร้อยเดียวก็เอาลูกปืนรถของเล่นใส่ก่อนแล้ว ลูกปืนรถของเล่นแล้ว ลูกปืนรถเด็กน้อย
เห็นบ่ เดี๋ยวโทรก่อน
โอ้ มีโทรอีก เอา โทรก็โทร เดี๋ยวรีวิวคันนี้ก่อน เออ ไปเคลียร์กันให้มันเรียบร้อยก่อน ลูกปืนข้อแตก เนี่ย ไอ้ควันนี่ ควันเผาไหม้นะครับ นี่ควันที่มันมีอยู่ในไอ้น้ำมันเครื่องที่มันอยู่ในท่อนะครับ ไม่ใช่ควันที่ออกจากแหวนลูกสูบทำใหม่นะ นี่นะครับ มันเผาน้ำมันเครื่องเก่านะครับ เสียงเครื่องเงียบกริบ อย่างกับรถป้ายแดงนะครับ
เปลี่ยนไหม300
โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะคันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเคลียร์คันแดงเวฟไอก่อน
บ่ จังซั่นบ่
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นสามฮะ
ก็200
เมื่อใดมืออื่น มืออื่นบ่
สองเลยตัว
ฮึ โอ้สิ้นเดือนพอดี เอออ้าวได้ เดี๋ยวเฮ็ดให้ อ่ะโอเค อ่ะคุยกันลงตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวทำคันนี้ต่อนะครับเวฟแดง ไปแล้วครับ